สวัสดีครับชาวเกมมิ่ง วันนี้เราจะมาทดสอบ skill กันนะครับ ว่า skill ประเด็นที่คุยกัน หลายๆคนนะฮะ skill ก็คือ skill นี้ครับ skill ลมสลาตันนะครับ ชื่อว่า เอฟเฟกต์มันจะ combo กับ skill น้ำเจ็ดทัพได้ไหม มีน้องๆถามกันว่าน้องๆบางคนก็ว่าได้บางคนก็ว่าไม่ได้นะครับ แต่ผมอ่านจากรายงานดูแล้วอ่ะ มันบอกว่าจะปล่อยน้ำท่วมนะ ถ้าอยู่ในสนามฝนตกนะ อันนี้ผมก็ลองมาให้ทั้งสองสนามเลยนะ มีทั้งสนามที่ฝนไม่ตกกับสนามฝนตกนะครับ เพื่อความเป็นธรรมของสองอย่างของสองฝ่ายนะ ผมก็ได้รายงานมาครับสองชุด เป็นรายงานที่ฝนไม่ตกกับ รายงานที่ฝนตกนะครับ มัน ก็เลยจะได้ ยุหยุดข้อขัดแย้งกันได้ ว่าตกลง มันไอ้นี่ขึ้นว่า นี่นะครับจะเห็นว่ารายงานผมมีสองชุดนะ รายงานชุดแรกอ่ะ อันนี้ผมยิงกับที่8นะ รายงานชุดแรกนะครับรายงานชุดแรกมันจะเป็น สองอันแรกเนี่ยมันจะเป็นตอนที่ฝนยังไม่ตกนะครับ รายงาน ไอ้สองชุดหลังเนี่ยจะเป็นรายงานที่ฝนตกแล้วตอนที่ฝนตก ฉะนั้นสองรายงานนี้จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูรายงาน เดี๋ยวเราไปดูรายงานชุดแรกกันดีกว่า เดี๋ยวให้ดูสถานะ นี่คือตอนที่ฝนยังไม่ตกนะครับ
You have angered me for the last time.
เดี๋ยวจะดูว่ามันจะออกคอมโบหรือเปล่า
For the last time. I'll not ever again.
ลมสลาตัน เราจะไปดูกันว่า มันออกหรือเปล่า ไปที่ผลบันทึกผลงานครับ ตอนนี้สถานะฝนไม่ตกนะฝนไม่ตก ฝนไม่ตกมันจะติดหรือเปล่า แต่ที่อ่านในรายงานศึกครับมันพูดว่า ต้องอยู่ในสนามที่ฝนตก เอฟเฟกต์มันถึงจะออก เอฟเฟกต์กำลังถึงจะออกนะครับ แต่อันเนี้ย เราจะมาลองกันให้เห็นเลยว่ามันออกหรือเปล่า อันนี้คือสนาม เราจะไปดูเทียบกันว่า เขาใช้ skill บุกเดียวบุกเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ หางก้าอิชาเสน่ห์ก็ไม่ใช่ ต้นเสบียงนะครับไม่ใช่ นี่ครับเขาใช้ skill อะ ลมสลาตันนะครับ ทำให้แห่งหัวตุ้นกับ บุญเอ๋งนะครับเข้าสู่สถานะพายุฝนนะครับ เซียวเกี้ยวเปิดใช้ skill active น้ำเจ็ดทับ น้ำเจ็ดทับเนาะ สกิลน้ำเจ็ดทับ เอฟเฟกต์เต็มมันเท่าไหร่ 42.5 ถึง 85% นะครับ สุ่มขุนพล2ตัว เนี่ยสุ่มขุนพล2ตัว เข้าสู่สถานเขาโดนพายุฝนก่อนฮะ แล้ว ค่อยมาโดนสถานะน้ำท่วม แล้วติดไหม อันนี้คือไม่ติดนะครับ อันนี้คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์พายุฝน เป็นรายงานที่ยังไม่มีพายุฝนนะ มันไม่ติด หรือจะไปติดตอนโดน damage อ่ะ เราจะไปดูกันว่ามันจะติดตอนโดน damage ไหม ตอนโดน damage นะครับ ตอนโดน damage ตอนโดน damage เดี๋ยว นี่ไง ตอนโดน damage บุญเองนะครับ เนื่องจากกำลังพลนะโดนพายุฝน ลด 140 แล้วบุญเองก็โดนน้ำท่วมอีก 56 เห็นไหมครับ แม้จะติด combo ไม่ใช่แม้จะติด combo แม้จะติด skill ติดต่อกัน มันก็ไม่ติดสถานะสุดกำลังนะ อันนี้จึงมองได้ว่ามันใช้เป็น skill combo ต่อกันไม่ได้นะ เพราะว่า พายุฝน กับฝนตกจริงๆอ่ะไม่เหมือนกัน อันนี้เราได้ข้อกังขานะว่าพายุ skill พายุฝนน่ะ skill ที่ติดพายุฝน ใน skill อ่ะskill อะไรวะ skill ลมสตันนะครับใช้ไม่ได้กับน้ำเจ็ดทัพนะครับ เอฟเฟกต์มันไม่ติดนะ ฉะนั้นมันเป็น combo กันไม่ได้ เราจะจบประเด็นนี้กันไป แล้วพี่มีอีกรายงานหนึ่งที่เป็นรายงานสดๆเลยที่เพิ่งยิงเมื่อกี้เนี่ย ที่ตอนที่ฝนตกอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันติดป่ะ อันไหนวะ อันนี้สองอันบนเป็นรายงานแรกใช่ไหมสองรายงานหลังเป็นรายงานที่ตอนที่ฝนตก อ่ะเราไปดูกัน อ่ะลองดูดิว่ามันตกจริงเปล่าวะ
I'll not stand up and stand.
แดง แต่ก็ไม่เห็นฝนตกนะ แต่รายงานเนี่ยเป็นรายงานที่พี่ยิงตอนฝนตก ฝนข้างนอกนะ ไม่ได้ฝนในนี้ เพราะแสดงว่าถ้าฝนข้างนอกตกนะครับ ฝนข้างนอกตก ในภาพไม่เห็นฝนใช่ไหม ไม่เห็นนะ ไม่เห็นฝนจริงๆด้วย เอาลองออก ภาพไม่เห็นฝนนะครับ ในภาพไม่เห็นฝน แต่เราจะไปดูข้างนอกกัน อันนี้เป็นสองงานหลัง เนี่ยนะ ข้างนอกฝนตกเห็นไหมครับ เนี่ยผมเพิ่งยิงทับไปเมื่อกี้นี่เลย ข้างนอกฝนตก แต่ในรายงานข้างในอ่ะ ที่ไปดูในวิดีโออ่ะ มันไม่มีฝนเลยนะ มันอาจจะใช้สภาวะอากาศอันนี้ก็ได้ เมื่อมันเป็นสภาวะอากาศอันนี้ครับ ข้างนอกฝนตกเนี่ย เราจะไป ดูกันว่ามันออก skill อ่ะ บันทึกผลงานนะ เข้ามาอ่านในบันทึกผลงานจะชัวร์กว่านะผมว่า มันเห็นไง มันเห็น ว่าถ้า skill ติดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวโหลดผลงานเป็นชั่วโมง <laughs> เราจะไปดูกันว่ามันติดหรือเปล่า หอมสวรรค์นะ งดงาม ต้นเสบียงขวางรถไม่เกี่ยว น้ำเจ็ดทับ นี่ มันไล่ลมสลาตันไม่ติดด้วยนะครับ ดีเหมือนกัน มันไล่ลมสลาตันไม่ติด เราจะได้รู้ว่าถ้ามันไล่น้ำเจ็ดทับอันเดียวอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับฝนตก อันนี้กำลังพล อันนี้ก็ไม่ติดนะ อันนี้ไม่ติดครับ ไม่ติด ไล่ครั้งแรกไม่ติด เข้าสู่ค้ากำลังพล348ไม่ติด แผนหลอกทหารเข้าสู่ตีผ้าไม่เกี่ยวกันเลย เอามาทำไมเนี่ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมจะดูสองสถานะนี่ครับ สองสถานะนี่อยู่ไหนเอ่ย พ้นเสบียง นี่ไงติดละ ได้สู่เข้าสถานะพายุฝน อันนี้ก็ไม่ติด แล้วมันจะไปติดตอนไหน เอ๊ะ หรือว่าผมดูรายงานผิดวะ เดี๋ยวนะ ผมอาจจะดูรายงานผิดหรือเปล่า นี่กับที่108อ๋อใช่ อันล่างเป็นตอนเป็นยิงตอนที่ฝนยังไม่ตกนะครับ อันนี้คือการยิงอันที่ฝนตก อ่ะ เราไปลองดูเอ๊ะมีฝนในแมปป่ะ อ๋อ น้องผมเบื่อไอ้ฝนเห็นป่ะ มันถึงไม่ติดนะครับ เนี่ย อันนี้ฝนตก ฝนตกในแมปให้เห็นเลยว่ามีฝนตก อ๋อ ใช่ใช่ แสดงว่ารายงานนี้เป็นรายงานที่ถูกต้อง ตอนนี้ฝนตกนะครับ ผมหยิบรายงานผิดดู <laughs> เอาละ เมื่อเรารู้ว่ารายงานเนี้ยฝนตกนะ เราจะออกไปดูกันว่ามันติดหรือเปล่า งงจริงๆ ขนาดบางครั้งมีหลักฐานก็ยังมองผิดนะ <laughs> อันนี้ใช่ไหม อันนี้ยิงตอนฝนตก ไปดูที่บันทึกผลงาน อันนี้คือฝนตกข้างนอก แล้วมัน ถ้าฝนตกข้างนอก มันจะเห็นภาพใน อะไรวะ ในที่บันทึกไว้อะ เป็นภาพวิดีโอ ก็จะเห็นฝนตกเหมือนกัน แล้วคราวนี้เราก็จะรู้ว่า สถานะมันเป็นยังไง ตอนนี้คือรายงานของฝนตกนะครับ เราจะไปดูกันว่ามันออกไหม เฉียวเกี้ยวเปิดใช้สกิลแอคทีฟลมสลาตัน เข้าสู่พยัคฆ์ฝน เอาเปิดน้ำเจ็ดทับไม่ติด ดีเหมือนกัน <laughs> เสือซื่อพัน นี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวเจอคำตอบแล้วครับ นี่ไง อันนี้เป็นหลักฐานได้ดีว่าเซียวเกี้ยวเปิดใช้ skill active ลมสลาตันนะครับ ล้มเหลวนะครับ แต่ว่า เซียวเกี้ยวอ่ะเปิดใช้ skill น้ำเจ็ดทัพนะครับ แล้วดูว่ามันเอฟเฟกต์มันออกอะไรขึ้น กำลังพลฝั่งนู้นลดไป278นะครับ เข้าสู่สถานะน้ำท่วม กำลังพลลด356เนี่ยครับ แล้วก็ติดสถานะสุดกำลัง คราวนี้เราก็รู้ได้เลยว่า เอฟเฟกต์เนี่ยมันเป็นฝนข้างนอกครับ มันใช้กับ skill ลมสลาตันไม่ได้ เห็นไหมครับว่า ลมสลาตัน อัตราการเปิด 4% เนี่ย 40% เนี่ยล้มเหลว ขนาดลมสลาตันล้มเหลว แต่ว่าฝนข้างนอกฝนจริงๆอะตกครับ มันติดสถานะสุดกำลัง เอาละคราวนี้หลายฝ่ายคง หายข้อข้องใจกันละ <laughs> คราวนี้จะได้ไม่ต้องเถียงกัน ก็สรุปให้ฟังเลยกันว่า ถ้าฝนสนามรบตกนะครับ ไอ้ skill น้ำเจ็ดทับเนี่ย ถึงจะติดนะครับ ถ้าสนามรบฝนตกนะ แต่ถ้าสนามรบฝนไม่ตก ไอ้ skill สุดกำลังของน้ำเจ็ดทับจะไม่ติด ฉะนั้นการจะโจมตีศัตรูก็สมควรรอให้ฝนตกก่อน ถ้าใครถือ skill นี้อยู่ในมือนะ เราต้องมองสภาวะอากาศก่อนว่า เราจะสมควรเข้าชาร์จไหม คือถ้าเราเข้าชาร์จตอนฝนตกเราจะได้เปรียบ เอางั้นนะ แล้วไอ้ลมสลาตันเป็น combo ของน้ำเจ็ดทัพได้ไหม ไม่ได้นะครับ อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ เพราะพี่ก็ลองให้ดูแล้วว่าตอนที่ฝนยังไม่ตก แม้ลมสลาตันจะติดนะครับ แต่น้ำเจ็ดทัพก็ไม่ติดสุดกำลังเนาะ ฉะนั้นมันใช้เป็น combo ของน้ำเจ็ดทัพไม่ได้ โอเคนะครับ get นะครับวันนี้ แล้วมาดูคำถามที่น้องถามถึงไอ้สมรภูมิ มันสิ้นสุดตรงไหนใช่ไหม มันสิ้นสุดตรงม้าเหล็กบูรพาครับ ไม่ต่อไม่ต่อ ตอนนี้ป้ายที่เหลือทำไงป้ายที่เหลือก็คือต้องไปไล่เก็บดาว แล้วที่น้องว่าไม่ผ่านสักทีไอ้ด่าน อะไรนะ ด่านโจโฉยกทัพไปตะวันตกเนี่ยครับ ก็ไม่ยากนะครับ ด่านโจโฉยกทัพไปตะวันตกก็ ให้น้องๆอ่ะ เพราะรู้สึกว่าถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ ด่านเนี้ย โจโฉมันจะใช้ทัพ อะไรวะ มันใช้ทัพธนูนี่หว่า ฉะนั้นเราต้องใช้ค่ายกลมในการอัดมันถูกต้องไหม แต่ที่พี่ผ่านมาได้อะพี่ไม่ได้ใช้ค่ายกลมอัดมันนะ พี่ใช้ค่ายธนูอัดมัน งงไหม ตอนชนะพี่ก็ยังงงๆว่าพี่ชนะมาได้ยังไง ใช่ครับปกติมันใช้ค่ายธนูใช่ไหม แล้วพี่ใช้ค่ายกลมเนี่ยอัดมันมาหลายรอบแล้ว คือมันไม่แพ้สักทีนะ พี่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ค่ายธนูอัดมัน คือเอา damage ไปเลยไง เอา damage ไปเลย แล้วก็เอาตัว support อะมายืนแถวหลังครับ เอาตัวแท้งมายืนหน้า แล้วก็เอา แท้งมายืนกลางเอาตัว damage ยืนขวานะครับ ใช่ปกติ มันเป็นค่ายธนูใช่ไหม มันต้องแพ้ค่ายกลมถูกต้องไหม อันนี้พี่ใช้ค่ายกลมอัดมันหลายครั้งแล้วมันไม่ผ่านพี่ก็เลยใช้ค่ายธนูอัดมัน โอเคนะ แล้วก็ กับคำถามที่ว่ามันสุดด่านไหนก็สุดด่านนี้ครับ ม้าเหล็กบัวพานะครับจะเป็นด่านสุดท้ายที่เราต้องสู้กัน นอกนั้นไม่มีด่านเพิ่มขึ้นครับ หรือมีวะ ไม่มีนะ ไม่มีนะพี่ก็ยังไม่เห็นด่านเพิ่ม เนี่ยจากคำอธิบาย คราวนี้แต้มเหลือทำไงแต้มเหลือก็ ไปไล่เก็บให้ได้ครบ3ดาวครับจะได้ทอง จะได้การ์ดเนาะ โอเค ยังไงวันนี้ เคลียร์คำถามมาเนาะ ให้สำหรับ2 skill เนี่ย ยังไงวันนี้พี่ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะ เพราะว่าดึกแล้ว สรุปว่าลมสตาร์ใช้กับ น้ำเจ็ดทับไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ combo กัน โอเคนะครับ get นะครับวันนี้ ยังไงพี่ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับชาวกามิ่ง